เอาหน่อย อืม คันแทน่า อืม อืม แต่ครับผมบ่งมั้ง กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบพ้อกันหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube นะครับบ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะครับที่รับชมช่อง YouTube ของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับมื้อนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮามากินนะครับ ซอยจุหูงัวนะครับหนุ่มอ้วนต้มมานะครับนี่ ต้มเปื่อยเปื่อยนะครับนี่ พร้อมกับตัวนี้ครับ คันแทนาคันแทแต่ว่าคันแทนา <laughs> เบิดแล้วครับแต่ว่าเหลือแต่เหลือแต่ให้หน้าบ่ครับพี่น้องมาพร้อม แจ่วบีคมๆนะครับหนุ่มอ้วนบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับนี่ครับบรรยากาศอยู่สวนนะครับมื้อนี้อยู่สวนมาสวนนะครับ ผักแกมเฮาก็มีนะครับบักทั่วผักชีลาวนะครับหอมแขก ผักบุ้งกอกกะหล่ำนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ้วนขออนุญาตซอยซะก่อนนะครับพี่น้องเฮาซอยแล้วครับพี่น้องเฮานี่มามาพี่น้องเฮามานะครับ มาจุแซ่บๆกับหนุ่มอ้วนครับมื้อนี้มาแบบสุกพี่น้อง <laughs> เอาข้าวเหนียวก็มาเป็นติ๊บคือเก่านะครับติ๊บใหญ่คือเก่านะครับ หนุ่มอ้วน ก่อนที่กินหนุ่มอ้วนก็ขอแก้คาวก่อนเด้อครับพี่น้องเฮา มันจะมีเป็นอรรถรสในการกินนะครับหนุ่มอ้วนก็บ่ขอแนะนำนะครับ ใส่บักสองสาวก่อนอู้ <laughs> อืม แก้หนาวพี่น้องลมวีวีนะครับเนี่ย คักพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ต้องเพิ่นว่า ไปก่อนมันสิ เฮีย มามาพี่น้องมาบ้าเกี่ยว ครับแก้ว แก้วขุนๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่น เอา เอาลองลองตัวนี้มั้ง นี่ครับคู่ข้างหน้าบ่ คู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าบ่มีข้างหน้า <laughs> มีแต่ให้หน้า อืม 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 เจ้าถิ่นกำลังมา ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่สวนนะครับพี่น้อง อืมหัว อืม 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 อืมกรุบๆนะครับเนี่ย อืม อืม แจ่วคุ้นๆนะครับขมๆนะครับ อืม ของห้องของ นี่มันเขาเราไปดีนะครับพี่น้อง อืม ขอท่า ตัวนี้ปากน้ำนะครับ มันเป็นงัวหน่อยนะครับพี่น้อง ของงัวหน่อย อืม คันแทน่า อืม อืม ใส่ข้าวบุ้งมั้ง กระลำ อืมหูอ่อนครับ อืม ข้าวกินตัวพี่น้องแซ่บ อืมขนาดจะสวนนี้มีทั้งวัน <laughs> เจ้าทิน อืม แซ่บอยู่ตัวเนี่ย อืมลองมึงเด้อพี่น้องเฮา หูงัวนะครับ อืม อืม ฟังเสียง อืมบะหมี่กรอบ เพิ่มความเผ็ด อืม หูอ่อน หูอ่อนนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็คักนะครับเนี่ย ฟังเสียง อืม หอมบักพริกผงข้าวคั่ว อืม เปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่สวนของพี่น้อง อืม มึงหูใหญ่มึง อืม แซ่บไปอีกแบบ น้ำมันก็ค่อย อนุญาตผู้เบิ่นสิบ่กินเนื้อกินดิบนะครับโอ้ <laughs> ตัวนี้สุกนะพี่น้อง ถ้าบ่ได้กินกับมาแซ่บๆกับน้ำอ้วนนะครับเนี่ย อืม ฟังเสียง อืม เป็นเมนู เป็นสูตรข้างกระไตนะครับ <laughs> แจ่วขมๆ แซ่บ อืม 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 ลองลองมั้ง อืม อืม แซ่บพี่น้อง ฟังเสียงกรุบกรุบ กระดำบ้าน เสียงลูกชายน้องพอตเตอร์ <laughs> ปล่อยมาบ่ได้ดื้อหลาย <laughs> อืมขออนุญาตพี่น้องเลย <laughs> อืม เสียง อืม พี่น้องเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม อืม นั่งดีๆลูก <laughs> อืม อืม
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีค่ะ
อืม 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 หนูกินไม่ได้ อืมอืม เหลือหลายครับ <laughs> ป้า <coughs> ป้ามันมานำนะครับ อืมคักพี่น้องเพชรแซ่บแจ่วนี่ขมข้นๆนะครับขมๆนะครับเนี่ยอืมมื้อนี้จะครึ้มแน่มื้อนี้บ่แดดอืมบักหลายกองบักใหญ่พี่น้อง <laughs> อืมอืมครับอืมคักหลายอืมตัวนี้แซ่บหลายเนี่ยคันแท่หน้าเบิดเหลือแต่คันแท่หน้าห่างเอาเอามาเบิ่งว่าหนุ่มบันมาต้มนะครับลองเบิ่งเบิ่งว่าแซ่บอยู่ตัวละพี่น้องอืมอืมเป็ดคือเก่าขออนุญาตนะครับพี่น้องแซ่บเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งว่าอืมนี่ อืมแซ่บ พูดเสียงโจโก บ่เบิดก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเฮา อืม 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 ตัวนี้คล้ายๆดอกจอกนะครับเนี่ยพี่น้อง น้ำมันขูดตัวดำมันออกนะครับ มันหนาจะดังกรุบๆ อืม อืมนะครับตัวดำ เนี่ยเลือดติดอยู่ อืม คักคือเก่า แซ่บคือเก่า อืม อืม คันแทนาฮ่าง อืม <laughs> อืม อืม แซ่บคัก อืม เบิดเหลือบ่หลายครับพี่น้อง อืม แซ่บคัก มีคำมั้ง อืม ถ้ากินเบิดนี่โอ้ย <laughs> ครับประมาณโลกว่านะพี่น้อง อืมแซ่บครับ อืม คักอ่ะ อืม อ่า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะพี่น้อง โอ้แต่ว่าแสง เป็นยังไงเนาะเนาะพี่น้อง อ่ะ หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มอ้วนกินบ่คองบ่งามหนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังนะครับ ฝากนิดนึงครับฝากพี่น้องเฮาชาว YouTube นะครับถ้ามาคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะกราบสวัสดีครับ